ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ตั้งประเด็นเอาไว้ว่าเกิดมาเพื่ออะไร ใครทำได้ตามที่อาตมาพูดและดีใจไหม อาตมาชมเชย แต่ถ้าใครยังมีพฤติกรรมแบบนั้นแก้ไขเสียแก้ไข แล้วสิ่งที่อาตมาพูดเนี่ย ถ้าไม่ได้ทำด้วยตัวเองนะท่านนะ ไม่ชี้คนอื่นหรอกเพราะกลัวเขาจะถามว่าคุณทำได้ไหมคุณทำเป็นไหมคุณทำหรือยัง กลัวนิ้วที่ชี้ออกไปเนี่ย ที่ชี้แจงชี้แนะชี้นำชี้ชวน เขาจะถามกลับมาทำไม่ได้จะไปพูด ยถาวาทีตถากาลีพูดอย่างไรต้องทำได้อย่างนั้น พุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ แล้วเกิดมาเพื่ออะไร ได้บอกกันที่แล้วเกิดมาเพื่อสร้างฐานะไม่ใช่ตรกะสร้างมรดกเกิดมาเพื่อหาความรู้แก้ปัญหาไม่ใช่เกิดมาเพื่อรอโชคชะตาดี เราเกิดมาเนี่ยเราต้องหาความรู้เพื่อแก้ปัญหา ความรู้เท่านั้นที่จะแก้ปัญหาได้ ถ้าไม่มีความรู้แก้ปัญหาไม่ได้ แล้วรู้มันเกิดจากไหนเกิดจากการอ่านการฟังการสนทนา การเข้าหาท่านผู้ที่มีความรู้ อ่านฟังสนทนาแก้ปัญหาผู้มีความรู้ มีคนอยู่ เนี่ยเนี่ยลูกเจ้าหน้าที่ที่มาถ่ายทีวีเนี่ย กับหลานของ โยมที่แปลภาษาอังกฤษให้อาตมาเนี่ย พ่อแม่ก็บ่น เดี๋ยวซื้อหนังสืออีกแหละ นั่นป้าเดี๋ยวป้าก็บ่น ท่านมันจะไปงานมหกรรมหนังสือ เออ แล้วมาเก็บเงินมาเวลาจะ ขอซื้อหนังสือมันก็จะมาอ้อนวอนขอซื้อหนังสือขอซื้อหนังสือ บอกว่าให้มันไปซิ มันจะหาเด็กกี่คนอ่านหนังสือนะตอนนี้ ไอ้ลูกคนจนไม่อยากอ่านมีแต่บ้าโทรศัพท์ ลูกหลานคนมีนิสัยอ่านหนังสือลงทุนมันไป แล้วเราก็ไปเกาะติดกับมันก็นั่งอ่านกับมัน ก็มันติดสายเลือดเราคุณก็มีความรู้กัน เด็กมันก็อยากมีความรู้ เด็กรักการอ่านให้มันอ่านไป เด็กรักการอ่านก็ต้องเป็นรักการสนทนา เด็กรักการอ่านก็จะเป็นเจอเพื่อนที่มีความรู้ในการอ่าน ก็จะเป็นคนอีกหลายประเภทที่เป็นนักการอ่าน อาตมาจึงบอกเสมอว่าอยากจะหาเพื่อนดี ในอาชีพใดๆก็แล้วแต่ให้ไปเลือกเพื่อนที่ร้านหนังสือ ให้ไปเลือกเพื่อนที่ห้องสมุดใครใช้ห้องสมุดมหาวิทยาลัยประจำ ใครใช้ห้องสมุดนักเรียนโรงเรียนประจำ รวมทั้งครูด้วย ใครเข้าวัดฟังเทศน์ใครชอบไปฟังสัมมนา อันนั้นคบไว้แต่ใครซื้อตั๋วไปดูหนังดูละครไปนั่งแฉะแมะทั้งวันนะท่านนะฮะ เออเก็บเงินเก็บทองไว้งั้นนะฮะไปนั่งดูลิเกได้ทั้งวันนะฮะอย่าไปคบแล้วท่าน ไอ้ดูลิเกนั้นดูได้แต่ทุกวันต้องหาความรู้เป็นญาติโยมเหมือนกัน ตื่นมาเนี่ยท่าน หาความรู้หรือยัง อาตมาตื่นมาต้องหาความรู้ก่อนสวดมนต์ก่อนแล้วหาความรู้ถ้าไม่มีความรู้แสดงว่าวันนี้ อาหารไม่ได้บำรุงสมองเสียเวลาเสียเงินที่โยมให้มา ฉะนั้นเราเกิดมาเพื่ออะไรเพื่อหาความรู้ไปแก้ปัญหาไม่ใช่เกิดมาเพื่อรอโชคชะตาดีสวดมนต์ไหว้พระรอโชคชะตาดีไม่ได้กินแล้วท่านมือที่ไหว้กราบเนี่ย ไหว้วานไหว้วอนเนี่ยเอาเป็นมือที่แหวกไหว้ แล้วเราจะข้ามพ้นห้วงมหรรณพ คือความยากจนคือปัญหาได้นั่นคือการหาความรู้ไว้แก้ปัญหา